ก่อนที่จะเข้าไปที่ 2 กองทุนเนี่ยอยากจะแนะนำสักนิดนึงว่าเราควรจะจัดพอร์ตการลงทุนใน SSF แล้วก็ RMF ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยในเงื่อนของวงเงินลงทุนที่รวมกันไม่เกิน 500,000 นะคะในฝั่งของ SSF 200,000 แล้วก็ RMF พอไปรวมกันแล้วเนี่ยจะต้องไม่เกิน 500,000 เนี่ยเราสามารถที่จะมอง เป็น พอร์ตการลงทุนรวมได้นะคะด้วยวงเงิน 500,000 โดยแบ่งไป SSF ส่วนหนึ่งแล้วก็ RMF ส่วนหนึ่งนะคะอย่างไตรมาสเนี้ยบลจ.ไทยพาณิชย์เราเนี่ยแนะนำให้กระจายการลงทุนไปในกองทุน 4 กองทุนด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกองฝั่ง SSF ที่เป็นหุ้นต่างประเทศนะคะอย่าง SCB LEQ SSF แล้วก็หุ้นในประเทศนะคะอย่าง SCB LT2 SSF นะคะทีนี้ข้ามมาในฝั่งของ RMF นะคะเราก็มีแนะนำทั้งในส่วนของกองทุนที่เป็นกองทุนผสมนะคะทั้งตราสารหนี้และก็ตราสารทุนนะคะก็จะเป็นกองทุน SCB RM3 นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นกองทุนที่หุ้นโลกนะคะฟีดไปลงตัว Master Fund กองหนึ่งนะคะที่ ชื่อว่า Fidelity นะคะ กองทุนนี้จะชื่อว่าตัว SCBRMPOP นะคะตัวนี้ก็จะสอดคล้องไปกับธีมการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรโลกนะคะก็สิริรวมได้เป็น SSF แล้วก็ RMF เนี่ย ด้วยกันก็จะสามารถจัดพอร์ตโดยกระจาย การลงทุนไปในสินทรัพย์ทั้ง 4 รูปแบบได้นะคะ SCBR นะคะก็จะสอดคล้องไปกับโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงของประชากรโลกนะคะ กองนี้เป็นกองทุน Feeder Fund นะคะเรา feed ไปลงทุนในกองทุนหลักนะคะกองเดียวที่ชื่อว่า Fidelity Global Demographic Fund นะคะตัวนี้ผู้จัดการกองทุนหลักเขาก็จะเน้นไปลงทุนหุ้นได้รับอานิสงส์จากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรนะคะการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรแต่ว่าประชากรเพิ่มขึ้นการจับจ่ายใช้สอยการกินการใช้ของแต่ละบุคคลในแต่ละช่วงวัยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะและนอกจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรแล้วเนี่ยมันมองเข้าไปอีกมิติหนึ่งจะเป็นการเพิ่มขึ้นของปริมาณคนชนชั้นกลางนะคะซึ่ง ชนชั้นกลางเนี่ยจะเป็นกำลังหลักนะคะในการจับจ่ายใช้สอยนะคะเกินครึ่งหนึ่งของโลกนะคะจะเป็นจากคนชนชั้นกลางนะคะเสร็จแล้วเนี่ย stage สุดท้ายก็จะเป็นการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรผู้สูงวัยนั่นแปลว่าเรามีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะคะการที่ประชากรในอนาคตนะคะมีอายุที่ยืนยาวขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกี่ยวพันกับการรักษาชีวิตเราให้อยู่ยั้งยืนยงเนี่ยมันก็จะมีทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะในเรื่องของ health care การพักผ่อนการท่องเที่ยวการ ใช้ชีวิตหลังยามเกษียณนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะกับ การที่ผู้จัดการกองทุนในกองทุนหลักเนี่ยเขาจะไปหาลงทุนในหุ้นที่ได้ประโยชน์นะคะหรือว่าได้อานิสงส์จากการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของประชากรโลกนะคะก็จะได้หน้าตาธุรกิจเหล่านี้ทั้งหมดนะคะก็จะ รวมอยู่ในกองทุนรวมที่เรียกว่า SCBRMPOP นะคะ